สวัสดีครับผม มีน้องๆขอกันมาเยอะเลย บอกว่าอยากให้ทำคลิปรีวิววิธีการสมัครเป็น ฟรีฟาย ครีเอเตอร์ เพื่อที่จะได้รับเพชรฟรี แล้วก็ของสมนาคุณฟรีนะครับ ของแจกของแถมจาก GM วันนี้เราจะพาไปดูนะครับว่าวิธีการสมัครมันยากหรือง่ายอย่างไร เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย อันดับแรกนะครับให้ทุกคนเข้ามาที่หน้าเพจของ Garena Free Fire ครับโพสต์นี้นะครับโพสต์เอาไว้เมื่อวันที่ 15 สิงหาคม แล้วก็หลังจากนั้นก็เข้ามากรอกใบสมัครที่ตรงนี้นะครับ และนี่ก็คือใบสมัคร Free Fire Creator 2.0 นะครับอ่านทั้งหมดนะครับ อ่านทั้งหมดเลย เงื่อนไขในการสมัครครับอ่ะมาดูที่เงื่อนไขกันก่อนเลยครับ มี Channel นะครับ หรือช่องทางในการลงผลงานของตัวเอง มีผู้ติดตาม Follow หรือ Subscriber นะครับ มากกว่า 3,000 คนขึ้นไป สามารถทำผลงานคอนเทนต์เกม Free Fire ได้อย่างต่อเนื่อง ครีเอเตอร์ 1คนสามารถยื่นสมัครเข้าร่วมโครงการได้เพียง 1 ช่องเท่านั้น หากเป็นช่องที่มีคนหลายคนสามารถยื่นสมัครได้เพียงคนเดียวเท่านั้น หากผ่านการพิจารณาเข้าโครงการแล้ว ทีมงานจะติดต่อกลับไปทาง Facebook ที่ให้ไว้นะครับ และนี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดนะครับที่จะต้องอ่านแล้วก็กรอกเข้าไปนะครับ โอเค หลักๆก็มีเท่านี้นะครับ ไม่มีอะไรยากหลังจากนั้นเมื่อกรอกครบเสร็จหมดแล้วก็กดตรงนี้นะครับ ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ ฉันไม่ใช่ robot แล้วก็กด submit เข้าไปแค่นั้นเองง่ายๆนะครับแค่นี้ โอเคครับ และทั้งหมดนี้ก็คือวิธีการขั้นตอนทั้งหมดนะครับในการสมัครเป็น Free Fire Creator 2.0 เฮ้ยเดี๋ยว0อย่างนี้นะ <laughs> โอเค ก็หวังว่าเราจะได้เจอกันในรายชื่อทีมงานสมาชิกนะครับของ Free Fire Creator นะครับ ใครที่กรอกเสร็จแล้วนะครับ เมื่อทำการกรอกเสร็จแล้วก็รอทีมงานพี่ๆ GM ติดต่อกลับไปนะครับ อย่าลืมนะ เขาจะติดต่อกลับไปทาง Facebook นะครับ หวังว่าจะได้เจอกันในกลุ่มของ Free Fire Creator นะครับ เจอกันแล้วก็อย่าลืมทักทายกันด้วยนะครับ ลาไปก่อนแล้วนะครับ